สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึงครับ วันนี้ผมก็จะมาจูนกุญแจ Forza นะครับ เป็นตัว Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ อันนี้เป็นตัวเดิม ส่วนนี้คือตัวใหม่ครับ เพิ่งซื้อมาครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดซื้อศูนย์ให้เขาจูนให้ผมลองเช็คราคามาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ถ้าใครสะดวกทำเอง อยากจะประหยัดตังก็สามารถที่จะซื้อมาทำเองได้นะครับ อันนี้หาซื้อได้ที่ Shopee ครับ ถ้าช่วงไหนมีโค้ดคอยคืนด้วยก็จะยิ่งคุ้มเลยนะครับ ครับกุญแจครับที่ได้มาก็หน้าตาเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวนี้ผมใส่กรอบนะครับ มันก็เลยจะดูดีกว่านิดนึง นี่ครับเขาก็จะมีแบตเตอรี่มาให้เลยนะครับ โอเค ปิดเปิดอ่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราปิดกุญแจตัวใหม่ไว้กันนะครับ แล้วก็เอากุญแจตัวเก่ามาใช้ก่อนนี่ครับ ส่วนอุปกรณ์ในการจูนนะครับ ก็จะมีไขควงครับ แล้วก็สายไฟนะครับ นี่ครับ เส้นยาวประมาณสักฟุตหนึ่งก็ได้ครับ นี่ครับสายไฟแบบนี้ แล้วก็ครบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็เปิดเบาะก่อนครับต่อมาเราก็ใช้ไขควงขันน็อตสามตัวนี้ออกมาเลยอ่าเสร็จแล้วเราเอานิ้วเกี่ยวดึง เราก็มาหาปลั๊กด้านหลัง สีแดงด้านหลัง เอาตัวข้างหน้าออกก่อน นี่ครับ ดึงออกก่อน เสร็จแล้วก็จะมียางอยู่ตัวหนึ่งดึงออกตรงๆได้เลยฮะ อ่าแบบนี้ ส่วนปลั๊กที่เราใช้ก็คือปลั๊กตัวด้านหลังนี้ เห็นนะ มันจะตัวเล็กกว่า นี่ คือปลั๊กตัวนี้ เห็นไหมอ่าปลั๊กตัวนี้นะ เราถอดฝาครอบมันออกมาก่อนฮะ ปึ๊บอ่าพอถอดมาแล้วก็อ่าคราวนี้เราก็เอาสายไฟนะครับ มาทำให้ปมมันใหญ่ขึ้น ก็คือเราหักหักสายไฟครับ มันจะได้อ้วนๆมันจะได้ไปสัมผัสกับไอ้แท่งเงินเงินด้านในนะฮะ โอเคแบบนี้ อ่าคราวนี้เราก็ เสียบนะครับ เพื่อไปแตะ ด้านในมันจะเป็นสีเงิน มองไม่ชัดแน่เลย เดี๋ยวกันนะอันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแบบนี้ต้องมาถ่ายด้านก็เอาอีกด้านหนึ่งมาจำไปที่ขั้วบวกนะครับ ก็ต้องใช้ไขควงไขตัวนี้เดี๋ยว โอเคเรียบร้อยครับ ก็ ใส่ไฟเข้านี่ครับปลั๊กสีแดงตัวเล็ก แล้วก็มาเข้าที่ขั้วบวกสองจุด โอเคครับคราวนี้เราก็ เอ่อมาบิดกุญแจนะครับไปที่ตำแหน่งล็อกเลยนะครับเริ่มจากตัวล็อกกันเลย เสร็จแล้วก็มาที่จุดตำแหน่งศูนย์ หมุนไปที่ตำแหน่งศูนย์นะครับ เสร็จแล้วเราให้ปิดรีโมท ตัวเก่าครับแล้วก็มาเปิดรีโมทตัวใหม่ นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาบิดนะครับไปที่ตำแหน่งตัว ไอ แบบนี้กระพริบนะฮะตึกตึกตึก อ่าแบบนี้ใช้ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนมาตำแหน่งศูนย์เหมือนเดิมครับแบบนี้ อ่าพอจูนเสร็จนะครับเราก็ดึงสายไฟออกข้างหนึ่งก่อนนะฮะแล้วก็มาทดลองรีโมทตัวใหม่กัน คราวนี้เราก็ลองทดลองรีโมทตัวใหม่ครับ อ่าอันนี้เราเปิดแล้วนะ ลองกดเรียกรถ อ่าใช้ได้ครับ อ่าแล้วเราก็ลองรีโมทตัวเก่ากดเรียกรถ ใช้ได้ครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถนะครับ อ่าใช้งานได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับขอบคุณครับ